Richard_Tour สวัสดีครับ นี่ครับ อยู่พิกัดท่าเรือยามูมาส่งลูกค้าเหมาลำเรือหางยาว VIP ไปโปรแกรมเกาะไข่นะครับ นี่ครับ
โอเคครับ
เรือลำใหญ่ ๆ นะครับ นี่ครับ สองลำเลย มาครบแล้ว นี่ครับ Hi Happy Trip เดี๋ยว see you hotel ถ่ายรูปเยอะๆเลย เดี๋ยวล้างไปให้ ไม่รู้ด้วย
ไม่ลงไปด้วย
เดี๋ยวให้ไป เดี๋ยวไม่เดี๋ยวรับเพื่อนต่อไง เดี๋ยวผมล้างรูปให้ลูกค้าด้วยแถมให้ลูกค้าเก่าไง ไปไลฟ์สดจากในหาดด้วย ฮัลโหล welcome เจอตอนเย็นนะ เจอตอนเย็นครับ
ตอนนี้เริ่มเจอกันอีกเหรอ
ไม่ไปส่งรูป แถมให้ล้างรูป ผมไม่ล้างรูปให้ลูกค้า ครับ สนใจโปรแกรมทริปดีๆ ทักสอบถาม Richard_Tour ได้เลยนะครับ บริการด้วยใจนะครับ ดูแลใส่ใจอยู่ในพื้นที่ภูเก็ตกระบี่พังงาจริงๆนะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ Welcome to Thailand Happy Trip Happy Trip
ตอนบ่ายก็อีกสอง